การสอบ TCAS ใกล้จะมาถึงแล้วมานั่งศึกษากันให้ดีนะ เนาะต่อท่าน กำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสมาชิกนะครับ แก้ปัญหาของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอขยายผลจากนี่ครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งโพวิทยา ท่านสมาชิกร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเขาบางแกจึงได้จัดทำโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุ
เรียนนะครับ ตั้งใจเรียนเพราะว่าอะไรตอนสอบมันสอบยากนะครับถึงแม้ว่าอินเทอร์เน็ตบอกว่า
การเรียนช้าเป็นยังไงเนาะก็ เหลือเวลาไม่เท่าไหร่แล้วนะแต่ หนึ่งเพื่อให้แกนนำผู้ปกครองที่ได้รับการอบรมให้ความรู้สามารถมีอะไรต่างๆที่จะ เป็นเด็กทุ่งโพเด็กม.6 ม.5 สีส่วนใหญ่คนก็จะเรียกกันนายกกบเนาะ ก็ เขาไม่ให้พูดมากเนาะเดี๋ยว
ที่ขึ้นมาเนี่ยให้พวกเราได้เข้าถึงความปลอดภัยในชีวิตก็
เกี่ยวกับการป้องกันอุบัติเหตุทางถนนและการสวมหมวกนิรภัย สิทธิประโยชน์ของผู้ใช้รถ
คุณพี่ฮะเชิญครับนิดหนึ่งเพราะว่าท่านเป็นเจ้าของโครงการเลยฮะยืนอยู่ฝั่งรับมอบนะครับฝั่งนั้น ต้องขออนุญาตนะผู้อยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวให้นักเรียน
น้องผู้ชาย
ไป กดไลค์ด้านบนกดไลค์ครับกดไลค์
แล้วหมวกไม่ได้ใส่ก็คือศีรษะไปฟาด นอนอยู่เป็นนิทราอยู่หนึ่งคืนแล้วเสียชีวิตในเวลา
ใช่ซวยเหรอต้นเหตุน่ะอยู่ที่ขี่ย้อนศร
ตัวเราเป็นไหม สิ่งที่พี่หนุ่มจะมาบอกเราเนี่ยจะจำให้ดีนะครับอ้าวต่อ อ่ะ ออกจากซอยเนี่ย มันก็คือชนนะเดี๋ยวจะมี เหตุการณ์จริง
ไปทีละคันไปทีละคัน แล้วไปเก็บเลยไปเก็บเลย เอาแล้วไม่ขี่แล้วเขาใส่หมวกแล้วขี่ อ้าว ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราใส่กันหมดอย่างเงี้ยโอเค ทีนี้จะอ้างไปได้แล้วว่าไม่มีหมวกใช่ ไอ้เวรดับแต่ตอนเช้าเลย ครับเดี๋ยวประกาศให้เด็กไปรับข้าว รับข้าวแล้วก็เดี๋ยวกลับเลย